สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ รบกวนกดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลขายที่ดินด้วยนะคะ วันนี้นะคะโปรโมชั่นค่ะร้อนแรงวันที่ แปด เดือน แปด นะคะจำนวน แปด แปลงราคา แปดแสน บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อสดโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ แปลงที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะคะ สิบเก้า ค่ะ สิบเก้า นะคะ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบเอ็ด นะคะถนนคอนกรีตนะคะ กว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ ต่อขยายเข้าแปลงที่ดินได้เลยนะคะคูระบายน้ำของเราพร้อมมากเลยนะคะ แปลงโซนเอของเราหันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ด้านหลังติดบ่อปลาขนาดใหญ่บ้าหือมาเลยนะเพราะจะบอกว่าเหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ หรือท่านจะซื้อทำเป็นบ้านเช่าสร้างบ้านขายก็ยังได้เลยนะคะ ท่านคิดดูว่าถ้าท่านมีบ้านนะคะ แล้วท่านมีน้ำแหล่งน้ำอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็มีแต่ความเขียวขจีของต้นไม้ มันจะมีแต่ความสบายตานะคะทำให้เรามีความสุขทางใจนะคะทำให้เรามาจิบกาแฟแล้วก็ฟินๆนะคะ ที่ดูสิคะตอนนี้ในกรุงเทพนะคะเชื้อโรคก็เยอะฝุ่นควันก็เยอะความแออัดไหนจะโควิดนะคะ เห็นไหมคะว่าโควิดทำให้เราเรียนรู้ว่าความมั่นคงไม่มีจริงนะคะ แต่ถ้ามีจริงคือเราต้องมีบ้านนะคะ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะคะ แล้วเรามาทำสวนปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ ให้เราปลูกทุกอย่างที่เราเรากินทุกอย่างที่เราปลูกปลูกทุกอย่างที่เรากินด้วยมือของเราเองนะคะ เราก็จะปลอดภัยนะคะเห็นไหมคะ เลี้ยงทุกอย่างเรากินทุกอย่างที่เราเลี้ยงแล้วแล้วเราก็เลี้ยงทุกอย่างที่เรากินนะคะ ด้วยมือของเราเองนะคะ เราต้องกลับมาอยู่กับธรรมชาติแล้วนะคะสำหรับที่นี่นะคะ บ้านสวนคลองสิบกม ห้าจุดห้า หนองเสือปทุมธานีนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง ห้า กิโลครึ่งค่ะ เข้ามาก็จะมาเจอที่ดินของเราที่ดินของเราอยู่ใกล้นะคะ ที่ว่าการอำเภอเซเว่นโลตัสนะคะอำเภอหนองเสือนะคะ โรงพยาบาลสถานีตำรวจนะคะ ตลาดเจริญการซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในย่านหนองเสือนะคะ สวยสุดที่สุดในย่านนี้ก็คือตรงนี้ค่ะ บ้านสวนคลองสิบกม ห้าจุดห้า นะคะ ตอนนี้เปิ้ลยืนอยู่ที่ถนนนะคะกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ถนนของเราเชื่อมถึงกันทุกซอยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ร่วมจัดโปรโมชั่นนะคะ วันที่ แปด เดือน แปด นะคะจำนวน แปด แปลง ราคา แปดแสน บาทนะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ